สอนทำ event the hunt ของ Roblox นะทุกคน ซึ่งจะเป็นเหรียญตานี้เลยนะทุกคน ซึ่งก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ด้วยจ้าทุกคน ก่อนให้เราให้หน่วยเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วให้ทุกคนทำการกดตามเราเลยนะทุกคนมากดตรงที่คำว่า Event the Hunt นะทุกคน กดตรง Teleport to Island นะทุกคน พอทุกคนกดมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนมากดตรงนี้นะ เพื่อจะดู quest นะซึ่ง quest ของเราก็คือทุกคนต้องทำการป้อนเอ่ออาหารให้ noob ตัวยักษ์ที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าเลยนะทุกคนประมาณ หนึ่งพัน point นะทุกคน หนึ่งพัน คะแนนนะทุกคน ซึ่งอาหารมันก็จะอยู่ทั่วแบบนี้นะทุกคนแต่ทุกคนต้องเลือกไซส์ให้ถูกด้วยนะทุกคนไม่นั้นมันจะขึ้นสีแดงแล้วทุกคนต้องไปเพิ่มไซส์ตัวเองนะทุกคนถ้าถ้าทุกคนเจออาหารแล้วเนี่ยที่พอเหมาะกับไซส์ของตัวเองเนี่ยให้ทุกคนทำการกดตรงนั้นได้เลยนะทุกคนเพื่อคว้าแล้วก็ไปป้อน noob นะทุกคนโดยการกดตรงนี้เลยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยกดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโยนอาหารใส่ปาก noob นะทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้คะแนนมานะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยแบบจะเอาผลไม้หรืออาหารไปให้ noob เนี่ยแล้วมันคือว่าสีแดงแบบนี้คือทุกคนเนี่ยต้องทำการเพิ่มขนาดตัวเองนะซึ่งมันจะมีเลขกำหนดไว้ให้นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมากินอาหารที่ทุกคนจะเอาไปป้อน noob หรือทุกคนอยากจะกินดินก็ได้นะทุกคน แต่ทุกคนระวังบางคนด้วยนะทุกคนไม่นะมีบางคนที่จะเอาเออดินเนี่ยมาขว้างใส่เราแล้วเราเนี่ยจะตุยนะทุกคนนะไปเริ่มใหม่เลยนะ ซึ่งใช้สามารถมาดูตรงนี้ได้นะทุกคน มันจะมีเลขบอกอยู่นะ ซึ่งในการกินดินหรืออาหารเนี่ยก็สามารถมากดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะให้ทุกคนเนี่ยกินให้หมดเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่ามันจำกัดไซส์ของทุกคนเนี่ยให้ทุกคนกันมากดอัปเกรดตรงนี้ได้นะ กดตรงตะกร้าสีเขียวแล้วก็กดตรงอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แต่ทุกคนต้องรู้บล็อกของทุกคนด้วยนะว่าพอหรือเปล่า ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยป้อนอาหาร noob ครบประมาณ หนึ่งพัน point แล้วเนี่ยให้ทุกคนการเดินตามเรามาได้เลยนะทุกคน ซึ่งพอทุกคนเนี่ยเหมือนว่าป้อนอาหาร noob ครบ หนึ่งพัน point เนี่ยมันก็จะมีอันนี้บอกเลยนะตัวหนังสือนี้บอกเลยนะทุกคนและให้ทุกคนทำการเดินตามเรามาได้เลยนะทุกคน มาตรงนี้แล้วทุกคนแล้ว noob ของเราเนี่ยมันก็จะถือโทเค็นอยู่นะทุกคนให้ทุกคนทำการกระโดดไปตรงมือของ noob ได้เลยนะทุกคน แล้วก็เก็บได้เลยนะทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้เหรียญตามมาเลยนะทุกคนเป็นการเสร็จสิ้นของ quest นี้นะทุกคนโอเคก็เสร็จก็ต้องขอลาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกด ซี ซี หรือ C สองตัวได้เลยทุกคนเพื่อเปิดซัมทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย